อยากรู้เหลือเกิน
แล้วใครคะคนขับเรือคนใหม่ของเก๋
อ้าวมาพอดีเลย
สวัสดีครับหัวหน้า
นั่นไง
ไม่นะแม่
ไม่ทำอ่ะแม่ไม่
เอาละลูก
เกลียดที่นี่
เก๋ไม่มีวันยอมทำงานกับคนเถื่อนหรอกค่ะ
ใครเถื่อนพูดให้มันดีๆนะนึกว่าผมอยากทำงานกับคุณนั่นหรือไงอย่าหลงตัวเองนั่นเลย
ยังไงเก๋ก็ไม่ยอมทำงานกับนายนี่ค่ะหัวหน้า
ยังไงเนี่ยหัวหน้า
นายมันป่าเถื่อน
โอ้ยไอ้แว่นเลย
ฉันไม่มีวันทำงานกับนายหรอก
ฟันดัด
ฝันไปเถอะ
ฟันเหล็กมันต่างดาวไงฮะ
เดี๋ยวหยุดได้ไหม นี่ ขอเวลาสักนาทีได้ไหม
ไม่ได้
อันแน่ นี่ สามัคคีกันมากเลยพูดก็พูดพร้อมกันแสดงว่างานจะต้องลุล่วงไปด้วยดีแน่
ว่าแล้ว มันต้องมีอะไรพิเศษ
นี่แหละนะเรื่องชาวบ้าน งานถนัดของพี่แตงร้านจริง
ส่วนงานตัวเองไม่รู้สักเรื่อง
ดีนักนะ
นี่คุณเก๋ คุณเป็นคนสั่งให้ผมเนี่ยหาคนที่ชำนาญพื้นที่ รวมทั้งแนวปะการัง แล้วก็ กระแสน้ำด้วย ผมก็หามาให้แล้วเนี่ยเพลินเนี่ยแล้วจะเอาไงอีกอะ
โอ้ย มันก็ใช่ค่ะหัวหน้าแต่ว่ามันไม่
แต่ว่าอีกแล้ว ไม่มีแต่นะ นี่เพลิน กลางงานเองแล้วนะ ชดเชยที่ไม่ได้จับปลา นี่ ถ้าเองไม่พอใจก็ฟ้องศาลปกครองเลยนะ
แต่ว่า
แต่ว่าอีกแล้วให้เด็กสมัยนี้จะไปพูดคำว่าแต่ว่านะว่า
เพลินไปช่วยคุณเก๋ทำงานเถอะนะแม่ขอร้อง
โอ้โหแม่ ยายสี่ตาปลาเหล็กมหาโหดเนี่ยเข้าขั้นโรคจิตแล้วนะจะให้ผมช้ำในตายหรือไง
ถ้าเพลินไม่ยอมไปทำงานให้คุณเก๋แล้วก็ แม่ไปขับเรือให้เธอก็ได้
เอาไงงั้นนะแม่
เห็นไหม
โอ้ย ผมยอมช่วยคุณก็ได้
อ๋อ นึกว่าฉันเนี่ยจะให้นายช่วยตายแล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะว่าหัวหน้าแล้วก็ไม่พรขอร้องแล้วก็ฉันไม่มีวันยอมหรอกอยาก
ดีมากดีมากสามัคคีกันดีมากอย่างนี้งานต้องลุล่วงแน่อีแบบนี้ต้องฉลอง
หัวหน้า
เห็นไหม <laughs> แม้แต่เรียกหัวหน้ายังเรียกพร้อมกันเลย ดีมากเลย เอางี้ หมดหน้าที่ของฉันแล้วนะ ตอนนี้จะทำอะไรกันก็ตกลงกันเอง นะ แม่พรจ๊ะ
ค่ะ
วันนี้ของหวานมีอะไรบ้าง
อ๋อ มีกล้วยเชื่อมราดน้ำกะทิค่ะทานเลยไหมคะ
ดีมากเลยอยากทานอยู่แล้ว
ค่ะงั้นในครัวเลยนะคะ
ตกลงกันเองนะ
มองละ ฉัน เป็นหัวหน้านาย
กินน้ำหัวหน้า
หัวหน้าคะ หัวหน้าแน่ใจนะคะที่จะให้เจ้าเพลินไปทำงานกับคุณเก๋น่ะ
ฉันแน่ใจ แม่พรก็รู้นี่นะว่าในเกาะเนี่ย ไม่มีใครรู้จักทะเลแล้วก็ดำน้ำเก่งเท่าเจ้าเพลินนะ
ค่ะข้อนั้นนะฉันรู้ดีค่ะแต่ว่าฉันกลัวว่าสองคนนั่นน่ะจะตีกันจนตกน้ำตกท่าตายไปซะก่อนงานจะเสร็จนะสิคะ
แล้วแม่พรห่วงใครฮะห่วงเจ้าเพลินหรือว่าคุณเกวลิน
หัวหน้าพูดเป็นเล่นอยู่เรื่อยเลย
เอานะไม่ต้องห่วงหรอกแม่พรอย่างนี้ดีแล้วเชื่อฉันเถอะ
ค่ะ
อ้าวไอ้สามตัว จะแอบซ่อนอีกนานไหม หรือว่าจะต้องให้น้ำร้อนสาดถึงจะออกมา
เปล่านะคะหัวหน้า พวกเราสามคนไม่ได้แอบฟังเลยนะคะ
ไม่ได้แอบ
ไม่ได้แอบครับไม่ได้แอบผมก็ไม่ได้ยินอะไรเลยครับ
ไม่ได้ยินค่ะไม่ได้ยิน
แล้วพวกเราสามคนก็ไม่มีใครรู้เลยว่าไอ้เพลินไปทำงานกับรองเก๋ครับ
ใช่ใช่ใช่
เอาละเอาละ ถ้าพวกแกทั้งสามคน ตั้งใจทำงานของตัวเอง ถ้าก็สอดรู้สอดเห็นเรื่องชาวบ้านแล้วก็ อุทยานเราเจริญแน่นอน ไม่ได้เรื่องกันเลย
นายนั่นแหละไปนั่งรอฉันตรงนั้น
ผมมีชื่อนะคุณเกเร
ฉันชื่อเก๋อย่าไม่ได้ชื่อเกเร
เออนั่นแหละเก๋ก็เก๋เรื่องเยอะจริงเลยคุณน่ะ
หัวหน้าสั่งให้ฉันคุยกับนายซึ่งฉันก็เห็นด้วยว่าเราควรจะทำความเข้าใจให้ตรงกันว่าฉันเป็นเจ้านายส่วนนายเป็นลูกน้อง
บ้าอำนาจเหมือนกันนะคุณเนี่ย ผมรู้แล้วนะว่าผมเนี่ย มาเป็นลูกน้องคุณไม่ได้ถูกคุณจ้างมาเป็นแฟนซะหน่อย อ๋อ เฮ้ย
เลิกกวนอารมณ์ฉันได้แล้ว กฎในการทำงานร่วมกันกับฉันข้อที่หนึ่ง ฉันไม่ชอบคนขี้เกียจ ข้อที่สอง กรุณาตรงต่อเวลา และข้อที่สาม ฉันเกลียดคนกวนประสาท
จ้า มีอะไรอีกไหม
ถ้าเข้าใจตรงกันแล้วพรุ่งนี้เริ่มงานได้เลย7 โมงเช้าเจอกัน
เฮ้ยคุณ มันจะเช้าอะไรขนาดนั้นเล่า
เช้าตรงไหนไม่เคยได้ยินเหรอนกตัวที่ตื่นเช้าที่สุดมันจะได้หนอนตัวที่อ้วนที่สุด
เฮ้ยนี่คุณชอบกินหนอนเหรอ
นี่จะบ้าเหรอมันเป็นคำอุปมาอุปไมยนายไม่รู้จักหรือไง
ไอ้อุปมาอุปไมยที่เป็นพ่อแม่กันหรือว่าเป็นญาติกันหรือเป็นอะไรกัน
นี่นายเพลินฉันไม่รู้ว่านายโง่จริงหรือแกล้งโง่กันแน่ พรุ่งนี้เริ่มงาน7 โมงเช้านะ
พรุ่งนี้เริ่มงาน7 โมงเช้า7 โมงเช้า7 โมงเช้าโอ้ยร้อยร้อยคุณโอ้ย
ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าฉันไม่ชอบคนกวนประสาท
โอ้ย
ถ้าไม่อยากเจ็บตัวอีกเดี๋ยวซ่า
เฮ้ย โอ้ยหัวหน้านะหัวหน้า ส่งมาสนามรบยังดีมาทำงานกับยายฟันเหล็กสีตามหาโหดอีก
ใครคน
ใช่ทำงานมันต้องชัดเจน
ที่แสนด
ดำลงไปใหม่
ี คนที่ไม่
อย่า
รักจริง
อย่า
ที่จะไม่ทอดทิ้ง
เฮ้ยนี่ได้ทำอะไรถอดเสื้อผ้าทำไม
ไม่ทำให้ปว ด ใจ
นี่
ใครคนหนึ่งที่รักกัน
นายมันโรคจิต
แม้จะนานเท่าไร ก็ยังเฝ้าห่วงใย ก็ยังไม่ห่างกัน คนที่อยู่ด้วยกันตลอดไปทำให้อุ่นหัวใจ ว่ามีแค่เพียงฉัน อยากรู้เหลือเกินใครคนนั้นบังอาจใช่เธอหรือเปล่า อยากให้ใคร